ประเพณีถือศีลกินเจหรือประเพณีกินผัก ในประเทศไทย เริ่มเมื่อปีพุทธศักราช 2368 หรือ 200 ปีมาแล้ว ช่วงที่ชาวจีนจากมณฑลฮกเกี้ยนแต้จิ๋วและโซเถาอพยพจากเมืองจีนเข้ามาเป็นกรรมกรเหมืองแร่ดีบุกที่จังหวัดภูเก็ต จุดเริ่มต้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยชาวจีนที่เป็นคณะแสดงงิ้วคณะหนึ่ง ที่อำเภอกะทู้ล้มป่วยด้วยโรคระบาดชนิดหนึ่ง จึงได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอดูชาวจีนให้คณะแสดงงิ้วถือศีล กินเจงดการกินเนื้อสัตว์และประกอบพิธีกรรม บูชาเทพเจ้าแห่งความบริสุทธิ์ตามความเชื่อผสมผสานระหว่างลัทธิเต๋าและพุทธศาสนานิกายมหายานโดยเฉพาะการบูชาเกี้ยวองค์ต่ายเตหรือพระราชาธิราชทั้ง9พระองค์ปรากฏว่าสมาชิกคณะแสดงงิ้วหายป่วยชาวจีนในพื้นที่อำเภอกะทู้เชื่อว่าเป็นพระอันคุ้มครองจากเทพเจ้า จึงรวมจัดประเพณีถือศีลกินเจประจำปีขึ้นตลอดช่วงพิธี9วันมีทั้งการรักษาศีลงดการมีเพศสัมพันธ์รักษาความบริสุทธิ์ด้วยการแต่งกายด้วยชุดสีขาวละเว้นการกินเนื้อสัตว์รวมทั้งไม่กินผัก5อย่างที่ถือว่าเป็นของคาวด้วย คือกระเทียม หอมทุกชนิดเช่นหอมหัวใหญ่หอมแดงต้นหอมหลักเกี่ยวกระเทียมโทนของจีนกุยช่ายและใบยาสูบ เพราะเชื่อว่ากลิ่นฉุนของพืชผักเหล่านี้ทำให้กายไม่บริสุทธิ์ กระตุ้นจิตใจให้ฟุ้งซ่านในทางเพศรวมทั้งไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้แก่นมเนยไข่ น้ำมันสัตว์ ด้วยเป็นการถือศีลเป็นการบำเพ็ญกุศลเพราะการไม่กินเนื้อสัตว์ทำให้จำนวนสัตว์ที่ถูกฆ่ามาทำอาหารโดยรวมจำนวนน้อยลง ทำให้จิตใจเป็นบุญเป็นสิริมงคลแก่ผู้ถือศีลกินเจเองเป็นการบวงสรวงต่อเทพเจ้า ชาวจีนที่รับจ้างทำเหมืองแร่ที่อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตเป็นกลุ่มแรกที่จัดพิธีถือศีลกินเจประจำปีทุกปีตลอด 200 ปีที่ผ่านมา และแพร่หลายไปศาลเจ้าอื่นๆทั่วจังหวัดภูเก็ต ในอดีตอาหารเจจะปรุงกันในบริเวณศาลเจ้าและมีไม่กี่ชนิด เคร่งครัดในวัตถุดิบที่ห้ามนำมาปรุง มีเทพเจ้ามาประทับทรงหมุนเวียนมาทำพิธีกรรมให้อาหารที่ปรุงนั้นบริสุทธิ์ ผู้ถือศีล กินเจมารับประทานได้ฟรีหรือนำปิ่นโตมาใส่กลับไปรับประทานที่บ้านโดยบริจาคเงินให้ศาลเจ้าตามแต่ศรัทธา ปัจจุบันมีร้านทำอาหารจำหน่ายรอบศาลเจ้าในจังหวัดต่างๆจำนวนมาก รวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ไม่ได้กินเจในช่วงดังกล่าวแต่หยุดแวะชมงานประเพณีนี้เพิ่มเป็นจำนวนมากจึงมีการเปลี่ยนคำเรียกจากประเพณี ถือศีลกินเจ เป็นคำกลางๆว่าประเพณีถือศีลกินผักโดยยังคงไว้ซึ่งหลักการดั้งเดิมคือเป็นประเพณีที่ไม่บริโภคอาหารที่มีเนื้อสัตว์ตลอดเทศกาล เทศกาลกินเจพุทธศักราช 2568 จัดขึ้นในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม 2568 รวม 9 วัน เมื่อ 70 ปีที่แล้วเชื่อกันว่าผู้ที่ถูกเทพเจ้าเข้าประทับทรงนั้นเป็นผู้ที่ดวงชะตาไม่ดีอย่างมาก อายุจะสั้นเทพจึงมาประทับองค์เพื่อคุ้มครองคนคนนั้นให้อายุยืน รวมทั้งเทพที่ประทับนั้นจะช่วยรับเคราะห์แทนผู้ที่มีเคราะห์ที่มาร่วมในพิธีด้วยชาวภูเก็ตเรียกการที่เทพเจ้าเข้าประทับองค์ว่าพระจักร เมื่อ 70 ปีที่แล้วม้าทรงในประเพณีกินผักยังมีไม่มาก และมีเฉพาะผู้ใหญ่ ที่เป็นผู้ชายเทพเจ้าที่มาเข้าประทับทรงมีไม่มาก อภินิหารที่เทพเจ้าแสดงผ่านม้าทรงสมัยนั้นมีไม่มากอย่าง ส่วนใหญ่จะแสดงเหล็กแหลมยาวเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งเซนติเมตรถึง1เซนติเมตรแทงทะลุแก้ม เส้นเดียวบ้าง 2 หรือ 3 เส้นบ้างหรือใช้คมขวานสับหลังม้าทรงที่เทพองค์นั้นประทับองค์ เดินบนคมมีดที่เรียงเป็นสะพานยาว ไต่บันไดมีด เทศกาลถือศีลกินเจจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของภูเก็ต ประเพณีได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดภูเก็ตและมรดกชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2561 จากที่มีการส่งเสริมให้ประเพณีกินผักประดูดการท่องเที่ยวเมื่อกว่า 10 ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันม้าทรงมีจำนวนมากขึ้นจำนวนเทพที่มาประทับทรงก็มีมากขึ้น มีทั้งม้าทรงผู้ชายผู้หญิงเด็กวัยรุ่น อุปกรณ์ที่นำมาแสดงอภินิหารก็เพิ่มขึ้นหลายชนิดและขนาดใหญ่ขึ้นทุกปี